อ้าวที่นี่สนามบินสกลนครนะคะ บรรยากาศขณะนี้ก็เห็นได้ข่าวว่านกแอร์จะบินเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่มา นี่รอบๆสนามบิน นะคะ แม่ก็นี่รถลาม้าช้างก็จอดเต็มเลย นะคะ อากาศดีอยู่ริมหนองหานนะคะ เนี่ยอยู่ริมหนองหาน ถ้าบินขึ้นไปนี่ก็จะเห็นหนองหาน มีบางครั้งเครื่องบินพาบิน อ้อมหนองหาน <laughs> เลยไปนิดหนึ่งถึงจะวนมา ลง นี่คือเมืองไทยแล้วนะคะ สนุกสนานรื่นเริงรถราม้าช้างอุดมสมบูรณ์ อากาศดีนะคะ นี่อยู่ริมหนองหานเรา วันนี้แม่กระต้อยก็ไปอเมริกาเพิ่งกลับมาได้2 เดือนมันก็ ความแตกต่างก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้โลกเจริญ การสื่อสารการเดินทางการเป็นอยู่จะคล้ายๆกัน ความมีระเบียบเรียบร้อยก็จะคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะแม่กระต้อยก็จะ เล่าให้ฟัง ที่สนามบินสกลนคร เพราะว่าวันนี้แม่กระต้อยต้องเดินทางไปกับนก เพื่อไปหาหมอลุงพ่อคำคูณไปหาหมอนะคะ ไปถึงก็สัก ถึงกรุงเทพสัก9 โมงเช้าแล้วก็จะได้ไปเจาะเลือดไปอะไรที่โรงพยาบาลศิริราชเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ จะเป็นไปตามนี้ ก็จะ พาท่านชมสนามบินสกลนครเพียงแค่นี้นะคะ ดูจะเหมือนเงียบเหงาคล้ายๆกับสนามบินส่วนตัวยังไงไม่รู้ <laughs> สะดวกสบายดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ